สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch สอง กับ Server Test นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะได้เห็นกันแล้วสำหรับตัวละครตัวใหม่ครับ Lifeweaver นะครับ ผมเป็นตัวละครคนไทยคนแรกในเกม Overwatch สอง เลยนะครับ โอเค ตัวละครนี้จะเป็นยังไงบ้าง สกิลเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม โอเคครับผม นี่ฮะ เข้ามาปุ๊บหน้าต่างของตัวละครตัวใหม่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครสาย support นะครับที่เรียกได้ว่าโคตรเท่ซึ่งบอกไว้ก่อนต้องขอบคุณวิสาด้วยนะครับ ที่ให้เราได้มาทดสอบมันก่อนตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมสำหรับ Lifeweaver นะครับ มาดูในส่วนของสกิลของ Lifeweaver กันนะครับ อย่างแรกเลยเอาเป็นกดหนึ่งกดสอง อาวุธของของเขาจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือเป็นปืนนะครับ แล้วก็เป็นฮิลนะครับ จะมีสองอย่างด้วยกันกดหนึ่งกดสอง หนึ่งจะเป็นฮิลสองจะเป็นปืนนะครับ โดยสกิลมีดังนี้เลยนะครับ เยอะมากนะ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเจ๋งนะครับผมมาในส่วนของฮิลก่อนนะครับฮิลนี้นะครับจะเป็นการฮิลแบบชาร์จนะครับ ถ้าเกิดเราชาร์จสมมติเรากดคลิกซ้ายทีเดียวนะ
You're blossoming.
เป็นการโยนฮิลอย่างนี้ อ่า แบบนี้นะครับ นี่คือทีเดียว แต่ถ้าชาร์จ ปั้ง ก็จะเลือดเพิ่มเยอะขึ้น ซึ่งการชาร์จก็จะใช้แค่หนึ่งหน่วยเท่านั้น ไม่ว่าจะชาร์จเต็มหรือชาร์จไม่เต็ม ก็จะใช้เพียงแค่หนึ่งหน่วยนะครับ ดูจากด้านขวานะฮะ ชาร์จเต็มก็หนึ่งหน่วย ไม่ชาร์จกดคลิกซ้ายรัวๆก็หนึ่งหน่วยเหมือนกัน อ่า แล้วก็ reload ด้วยนะครับผม อันนี้คือการ heal heal มีแค่นี้เลยนะครับในส่วนคลิกซ้ายนะ
Some healing?
ซึ่ง heal ค่อนข้างจะเป็นการล็อกเป้านะครับ เห็นไหม คือไม่จำเป็นต้องเล็งตรงๆนะครับ ขอแค่อยู่ในระยะเนี่ยมีตัว E ขึ้น ก็สามารถใช้ได้เลย อ่า เห็นไหม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ heal ค่อนข้างง่ายมาก แต่ถามว่า heal แรงไหม ไม่ได้แรงขนาดนั้น คือโฟกัสได้เป็นคนๆไปนะครับผม คือเนี่ยอย่างแค่แค่ bot โดนยิงเห็นไหม <laughs> bot โดนยิงนี่ก็ heal แทบไม่ขึ้นแล้วเห็นปะอ่า คือ heal ไม่ได้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ไม่ได้แบบหูพุ่งพรวดนะครับ ก็น่าจะเอาไว้ combo heal กับคนอื่นนะครับ อ่ะ ส่วนต่อไป กดเลขสองครับ เป็นปืนนะครับ ก็เป็นปืนยิง กดที่ซ้ายค้างนะ อ่า มีหกสิบนัดด้วยกันนะครับ กระสุนกระจายพอสมควร แล้วก็เป็นกระสุน projectile นะครับ ก็คือกระสุนจะค่อยๆเคลื่อนที่ไป ไม่ได้กดปุ๊บโดนหัวปั๊บนะฮะ นี่ แต่ถามว่า แรง ไหม
Thorns in the face are an inconvenience.
ในระยะใกล้แรง ก็สามารถฆ่าศัตรูได้ ถ้าเกิดแม่นจริงนะฮะ ถ้าเกิดระยะใกล้ถึงแม่นจริง เนี่ย คุณสามารถแบบครึ่งแม็กก็ฆ่าคนได้แล้วนะครับ ถ้าคุณแม่นจริงๆนะ ก็เป็นตัวที่ผมว่าปืนของเขาค่อนข้าง damage แรงมากสำหรับ Lifeweaver ครับ แรงเลยล่ะ แรงพอสมควรเลย
Time for spring.
นะครับผม โอเค ต่อไปครับ สกิลต่อไปมาพูดในส่วนของสกิลที่เพิ่งโยนเมื่อกี้เลย คลิกขวาครับ Petal Platform นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกได้ว่าเมื่อกดใช้แล้วจะขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอทำลายก่อน อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกดใช้แล้วนะครับ จะโยนแพลตฟอร์มไป เป็นแบบนี้ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้จะ activate หรือว่าจะถูกใช้งานก็ต่อเมื่อมีใครขึ้นไปเหยียบปึ๊บ จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วแพลตฟอร์มจะค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า แต่ว่าสามารถโดนยิงทำลายได้เพราะแพลตฟอร์มจะมีเลือดอยู่ เห็นปะ แล้วเหมือนจะมีเวลาด้วยนะอ่ามีเวลาของเขาแล้วก็จะถูกพังหายไป ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ถ้าเกิดเราได้เห็นใน trailer แล้วผมว่าหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วล่ะ trailer นะครับก็ใช้กับโอริสานะครับหรือว่าใช้กับศัตรูที่แบบมี ultimate อะไรต่างๆที่แบบต้องลงพื้นอะไรเงี้ยโอริสาก็ชัดเจนสุดแล้วที่เห็นใน trailer คือแพลตฟอร์มตัวนี้เมื่อโยนไปแล้วที่จุดที่ต้องการ ถ้ามีศัตรูอยู่หรือมีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะถูก activate ทันทีนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปไปยืนก็ได้คือขอแค่โยนใส่แล้วโดนอ่ะเราลองโยนใส่โดนดูนะ โยนปุ๊บ ปุ๊บมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับ คือถ้าโยนปุ๊บมีใครยืนอยู่ตรงนั้น ก็คือขึ้นเลยและสามารถ กดทำลายด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะรอให้มันหมดเวลาก็ได้ ซึ่งถามว่าขึ้นไปนานไหม นานครับ นานพอที่จะให้โอริสาชาร์จจนเต็มอ่ะ แล้วทุบพื้นอ่ะ นอกจากเออเพื่อนจะช่วยทำลายศัตรูจะช่วยทำลายนะครับ อืม นานพอสมควรเลยก็คือใช้สมมติโยนไปปุ๊บใช่ป่ะ cooldown สิบสองวิอ่ะ ก็อยู่ประมาณเกือบสิบวิอะฮะ ดูจากระยะเวลานะครับบอลนี่ cooldown สิบสอง สิบสามวิใช่ป่ะ ดูดิ สิบเกือบสิบวิสิบวิอะฮะ น่าจะสิบวินะครับ นานมากนะฮะซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ก็สามารถใช้ให้เพื่อนได้นะครับ สมมติว่า อ่า อย่างแคสซิดี้ก็ได้ แคสซิดี้กำลังจะ ulti สมมติแบบ high noon ตรงนี้ปุ๊บเราก็เห็นเพื่อนเราก็โยนปั๊บให้เพื่อนให้เพื่อนขึ้นไป high noon ปั๊บปั๊บก็ขึ้น high ground ได้ ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่น่าจะมีผลกับ gameplay ของ Overwatch สอง เยอะ มากนะครับ ผมค่อนข้างกล้าพูดเลยว่าเยอะจริง เพราะว่า ปกติตัวที่ขึ้น high ground ได้อะอย่างอย่างอย่างอ่าถ้าอย่างเป็นตัว damage ที่แบบสามารถพาเพื่อนขึ้น high ground ได้คือเหมยใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยมี Lifeweaver ที่สามารถพาเพื่อนขึ้น high ground ได้นะครับ ก็เนี่ยยืนอย่างเงี้ยคลิกขวาปุ๊บนี่ขึ้นได้เลย อาจจะไม่ได้ขึ้นทั้งทีมแหละ เพราะว่ามันอาจจะอาจจะดันดันกันแต่ถามว่าขึ้นได้ไหม อย่างน้อยก็สักประมาณสัก สาม คนละฮะสามคนก็ขึ้นได้แน่นอน ก็สามารถให้เพื่อนเนี่ยเล่น high ground ได้ดีมาก ก็เป็นอีกตัวนึงที่ต้อง communicate พอสมควรนะครับ จะแบบเฮ้ยไม่ communicate ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า ไม่งั้น skill เนี้ยก็จะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าใครขึ้นก็ได้นะครับบางทีโยนมั่วๆเนี่ยศัตรูขึ้นไปเหยียบขึ้น high ground ได้เลยนะครับ ก็ต้อง communicate กันดีๆนะครับต้องสื่อสารกับทีมให้ดีๆเลยสำหรับ skill นี้นะครับผมโอเค skill ต่อไปครับ skill Left Shift นะครับ Rejuvenating Dash นะผมอ่านผิดประมาณประมาณนั่นแหละ Rejuvenating Dash นะครับผมก็เป็น skill เรียกว่าเป็น skill หนีแล้วกันนะครับ skill หนีของ Lifeweaver นะครับผมซึ่งเป็น skill ที่ อ่ะเดี๋ยวให้เลือดลดแป๊บนึงยิงมาหน่อยเพื่อน เมื่อเลือดลดนะครับ กดใช้ skill นี้ Left Shift ร้อยสามหกนะปุ๊บอ่าจะมีการ heal ตัวเองขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณดูจาก อ่าดูจากเลือดที่ลดนะฮะเอายิงไม่โดนอีกแล้วนะ ร้อยห้าสองอ่าร้อยให้มันลดลดมากกว่านี้นะ <laughs> มันฮิวเองด้วยฮะ อ่าร้อยเจ็ดปุ๊บอ่าขึ้นมาร้อยสามสิบสองนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ยี่ห้าหน่วยป่ะเออคิดว่าประมาณนั้นยี่ห้าสามสิบหน่วยไม่ไม่เกินนะครับ ก็เป็น skill ที่มี cooldown ประมาณห้าวินาทีก็เป็น skill ที่เอาไว้ dash หลบอะไรอย่างนี้ก็ก็เจ๋งดีนะครับ เอาไว้แบบเคลื่อนที่สมมุติว่าสู้ๆอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถแบบฮึบหลบได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นการเหมือน Fade ของ มอยล่าที่กดใช้ปุ๊บ หายไปในแบบใน map เลยไม่ใช่นะ คือแค่แบบแค่ dash อ่ะอ่าคล้ายๆ Tracer Tracer ก็ไม่ใช่ Tracer นะ เพราะ Tracer มันมันสามารถแบบ dash ปุ๊บ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่นี่คือตอนเรากำลังพุ่งอ่ะเราสามารถโดนยิงได้ตอนขณะพุ่งเลย แต่ก็ เป็นหนึ่งสกิลตัวรอดแล้วกันสำหรับ Lifeweaver เนาะเออสำหรับสกิลนี้นะก็ใช้ได้ดี
The warmth of firelight.
และมีข้อดีคือมันฮิวได้ด้วย ก็คือเอาง่ายว่าสมมุติว่าเราโดนล้วงหรือเรากำลังจะตายอย่างเงี้ยเราก็สามารถ dash อ่ะสมมติว่าเราจะตายหรือว่าเราโดนยิงเงี้ยแบบโดนยิงเงี้ยแต่เฮ้ยโดนยิงแบบแล้วเรายิงสู้เขาไม่ไหวเราก็ dash มาแล้วก็สู้แล้วก็สู้ต่อ อะไรแบบนี้ก็ได้เป็นอะไร
Hate seeing you go.
ที่เจ๋งนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมที่แบบเออมีสกิลตัวรอดแหละก็เป็น support หนึ่งตัวที่ผมว่าดีนะครับก็น่าจะเล่นง่ายในระดับหนึ่งเพราะว่ามันมีสกิลตัวรอดแล้วก็ยิง แรง
Can't have it getting worse.
นะซึ่งแต่ว่าไม่ใช่ไปยิงอย่างเดียวนะต้องฮิวด้วยนะครับโอเค แล้วก็สกิลอีกหนึ่งสกิลที่เรียกว่าจุดขายเลยสำหรับสกิลของเขานะครับผม Life Grip นะครับเป็นสกิลที่เรียกได้ว่าโคตรเจ๋งตอนที่ผมเห็น trailer นี่คือเจ๋งมากนะครับเป็นสกิลที่เอาไว้ดึงเพื่อนกลับมาคือสกิล E เนี่ยจะเห็นแล้วว่าขึ้นแบบนี้เลย คล้ายๆของพวกแบบสกิลอ่าอะไรนะ Swift Step ของคิริโกะนะครับเมื่อกดใช้แล้วนะครับ สมมติเพื่อนโดนไฟเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วเราฮิวไม่ทันดึงมาฮะ อ่าแบบนี้เลย ซึ่งการดึงนะครับจะดึงมาจุดที่ อ่ากดดึงนะไม่ใช่ว่าเมื่อกี้ผมอย่างที่ผมกดอ่ะผมกดปุ๊บแล้วผมถอยหลัง จะไม่ดึงมาตรงที่เรานะครับ คือเขาจะดึงตรงที่จุดที่ดึงอ่า โอเคเราจะลองขึ้นมาข้างบนนะ ขึ้นมาบนตรงนี้นะอืมสมมุติว่าเฮ้ยเราจะเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วระยะค่อนข้างไกลนะดูดิ ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเมตรได้ไหมถึงอยู่ เราก็สามารถดึงเพื่อนขึ้นมาปั๊บ
I have you.
นี่ ได้เลยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นเป็นตัว heal ที่ เน้นสร้าง position ให้เพื่อน มากกว่า
Feeling better, I hope.
ที่จะเน้น heal เป็นหลักอ่าเน้นป่วนเน้นช่วยเพื่อนเน้น เอ่อสร้าง position ใหม่ๆให้เพื่อนเล่นอะไรแบบนี้เพราะบางที Lifeweaver เราขึ้นข้างบนเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเราใช้สกิล อะไรนะ Petal Platform ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วเราก็เฮ้ยทำไงดีดึงเพื่อนขึ้นมา ปุ๊บให้เพื่อนขึ้นมา
Come here, will you?
high ground มาเล่นก็ได้นะครับอืมหรือว่าช่วยชีวิตเพื่อนแบบตอนเพื่อนจะตกนะครับนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าเจ๋งดี
Some healing?
แต่ว่า cooldown ของสกิลค่อนข้างนานมากนะครับดูแล้วว่านานจริงนะครับนานไหมล่ะดูดิ <laughs> cooldown นานไหมล่ะเดี๋ยวลองใช้ดูนะว่ามัน cooldown เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ทันได้มองแต่นานจริงนะฮะ ซึ่งรู้สึกว่าตอนชาร์จนี่จะเดินช้าลงด้วยปะ เนี่ยเห็นปะมันจะช้าลงหน่อยนึง เพราะเดินปกติจะไวกว่าอ่ะพอกดดึงครับยี่สิบ วินาทีนะ
Stay here, hmm?
ก็เป็นสกิลที่อ่ะเหมือนสกิล Potion ซูซูแหละที่แบบว่าต้องมี cooldown หน่อยเพราะเป็นสกิลที่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนได้ ในหลายจังหวะแต่ว่าดึงได้
The warmth of firelight.
เพียงคนเดียวนะครับไม่ดึงได้หลายๆคน นะครับผมอ่ะแล้วก็พูดในส่วนของ passive หน่อยละกันนะครับเมื่อตายจะ drop ในส่วนของเอ่อ Gift That Heal นะครับเป็นเหมือนเรียกว่าไงอ่ะ ของที่เอาไว้สามารถ heal ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดก่อนนะ ฆ่าก่อนปึ๊บพอตายปุ๊บจะมี
Oh dear.
drop เห็นไหมฮะ ซึ่ง drop เนี่ย รู้สึกว่าจะเก็บ heal ได้นะครับ ก็ที่เขียนไว้นะครับ ก็คือใครเก็บก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรู ก็คือตายแล้วมีประโยชน์ ตายแล้วมีประโยชน์นั่นเองนะฮะเห็นไหมจะมีเลือด drop อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเอาตัวมาลอง ดูไหมอ่ามาลองมาลองมาลอง เอาตัวมาลองดู เราเอาเป็นเอ่อ Soldier ก็ได้นะครับ
Every soldier needs a cause.
เดี๋ยวลองโดนยิงแล้วก็ยิงลองยิงตายดูนะครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าเขียนว่าศัตรูก็เก็บได้อ่ะโอเคลดเลือดมา เดี๋ยวเราดูว่าลดเลือดเลือดลดไปเท่าไหร่ แล้วไปลองฆ่าดู นะครับเก้าสิบหกนะอ่ะแล้วเราไปลองยิงดูว่าจะได้เอ่อเลือดกลับมาเท่าไหร่นะครับ โป๊ะ
K I A.
เก็บ ปั๊บ จากเก้าสิบหกขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็ เยอะนะ เลือดขึ้นมาได้ประมาณครึ่งหลอดเลยนะครับ ประมาณเอ่อเก้าสิบหก เจ็ดสิบเอ็ดก็ประมาณเจ็ดสิบห้าหน่วยใช่ไหมอ่าเยอะนะ เจ็ดสิบห้าหน่วยนี่คือ
Get out of my face.
คือเยอะเลยอ่ะก็คือถ้าเป็นตัว damage หรือตัว support มาเก็บก็แทบจะเต็มอ่ะอ่าบอกเลยว่าเต็มอ่ะฮะ แทบจะเกือบเต็มอ่ะครึ่งหลอดอ่ะเกือบครึ่งหลอด
Spend every moment growing into who you truly are.
ประมาณหนึ่งในสามของหลอดเลยก็เรียกได้ว่าตายแล้วมีประโยชน์นะครับก็สามารถเก็บได้แต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยเพราะว่าเลือดก็สามารถ
Time for spring.
<laughs> ศัตรูก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน ก็คือเอาไว้เก็บทั้งศัตรูแล้วก็เก็บทั้งเพื่อนซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าเจ๋งดีนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเอ่อ passive ที่ active ตอนตายด้วย อ่าอย่าง Junkrat ก็มีอะไรอย่างนี้เนาะโอเค แล้วก็มีพูดภาษาไทยด้วยนะทุกคน
เป็นบทเรียนที่ดีใช่ไหมล่ะ
ไงภาษาไทยวะเป็นบทเรียนที่ดีใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่าพูดภาษาไทยด้วยนะครับก็จะมีภาษาไทยแทรกๆมาแต่ว่าจริงๆบทคำพูดไว้ลายมีภาษาไทยด้วยนะแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ผมอาจจะยังเอาดูให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับอ่ะโอเคและอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายครับ ultimate เดี๋ยวเอ่อ confirm ยังไงมีอะไรเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับ Tree of Light นะครับก็เป็น ultimate ที่ เอ่อวางเป็นเหมือนเสาฮิวแล้วกันกดวางปุ๊บจะเป็นการฮิวให้เพื่อนซึ่งกดวางปุ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้กด Q ขึ้นมานะครับจะมีขึ้นแบบนี้ซึ่งสามารถวางได้ค่อนข้างไกลนะดูดิเห็นไหมอยู่ตรงนี้ยังวางไกลๆได้เลยนะครับก็สามารถเอาไว้ช่วยเหลือทีมได้แล้วก็จะมีในส่วนของเกจฮิวบอก นะครับ อ่าสมมติว่าเราเพื่อนเราโดนยิงใช่ปะกดวางปั๊บ
Life protects life.
พอกดวางปุ๊บเลือดจะเพิ่มในทันทีเราจะเห็นว่าเมื่อกี้เลือดเลือดเลือดเพื่อนเนี่ยจะปุ๊บขึ้นมาแบบ เหมือนมาแบบฮิวมาก่อนเลยหนึ่งร้อยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นตลอดซึ่งมันก็จะมี เอ่อเรียกว่าถูกทำลายได้นะ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าทำลายไม่ได้นะ
Find cover.
ก็เป็นแบบเสาฮิวที่สามารถทำลายได้แต่ก็จะเป็นการฮิวเรื่อยๆก็แปลว่าการ fight แต่ละ fight นะครับสำหรับ Lifeweaver ถ้ามี ultimate ก็สามารถได้เปรียบในการ fight พอสมควรนะครับ feeling คล้ายๆ Brigitte แล้วกันอ่ะออกไปทางคล้ายๆ Brigitte แต่ว่าเป็น Brigitte ที่เคลื่อนที่ไม่ได้อ่าก็น่าจะเข้าใจง่ายดีเพราะ Brigitte ก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของเกราะใช่ไหมอ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของเลือดแล้วก็เป็นการฮิวต่อเนื่องแต่ถ้า แต่ถ้าที่ผมลองดูนะครับว่ารู้สึกว่าลองใช้ดูอ่ะมันจะฮิวแบบข้ามกำแพงไม่ได้ ข้ามแบบกำแพงอ่ะไม่ได้เลยสมมติว่าอ่ะ เพื่อเราอยู่หลังกำแพงนี้ใช่ปะเราจะโยนไว้ตรงนี้ เราจะปั๊ม ultimate ตรงนี้ปุ๊บ
Life protects life.
ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม คือถ้าอยู่ข้างๆหรือมีอะไรกำบังอยู่จะไม่หิวต่อให้แบบคุณอยู่ในวงอะแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่แบบ ที่ตรงนี้มันพุ่งออกมาคุณก็จะไม่ได้ฮิวเลยเห็นไหมเนี่ยนะไม่มีฮิวขึ้นนะครับดังนั้นการใช้ ultimate ตัวนี้
Tree is fallen.
ก็ ต้อง
Take care.
ดู position ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าใช้ในที่แคบๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ ultimate
จงเรียนรู้จากความเจ็บปวด
ไร้ประโยชน์ไปเลยก็ได้ ผมค่อนข้างกล้าพูดเลยเพราะ ultimate ถามว่าใช้ใช้ยากไหม ใช้ยากในพวกด่านแคบๆคือใช้ยากมาก คือถ้าคุณใช้ไม่เป็นหรือคุณใช้จังหวะไม่ดีหรือใช้ position ไม่ถูก ultimate คุณจะได้ประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าเราสามารถอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะว่ามันสามารถใช้ได้ไกลมากก็คือสามารถเอาไว้ save ทีม
Up and at 'em.
ก็ได้สมมติเราขึ้นแบบนี้ใช่ปะปุ๊บ แล้วแบบเพื่อนเราจะตาย ultimate เรามีใช่ปะเราก็ปุ๊บ เล็ง position ดีๆฮะอ่าเล็งปุ๊บแล้วก็โยนปุ๊บนะ
Life protects life.
ฮิวได้นะครับผม หรือเพื่อนจะตายเฮ้ยเพื่อนสู้หรือเหลือคนเดียวแล้วเพื่อนจะตายแล้วอยากจะ group up ดึงเพื่อนมา ปุ๊บ
Safety in numbers.
รอดหมดเลยนะครับเห็นไหมต่อให้อยู่อย่างเงี้ยเห็นแค่เนี้ยแต่ก็ดึงขึ้นมาได้เลยคือไม่ติดไม่ติดอะไรเลย
Take cover. The tree is gone.
ก็ถือเป็นอะไรที่ เจ๋ง เจ๋งมากคือปกติเราเห็นว่าอาจจะแบบดึงติดอะไรอย่างนี้แต่นี่คือไม่ติดเลยนะคือขอแค่เห็นมุมเพื่อนอะสมมติเราอยู่ตรงเนี้ย คุณคิดว่าดึงได้ไหมรอ cooldown ก่อน ถึงปะวะไม่ถึงด้วยอ่ะตัวนี้ถึงอ่ะตัวนี้ถึงแล้วนะคือแค่เนี้ยปุ๊บ
I have you.
ดึงขึ้นมาอ่ะ โอเค แต่ก็ต้องกะจังหวะดีครับไม่งั้นดึงมาเพื่อนตายเหมือนเดิมนะฮะอ่าเมื่อกี้ผมอยู่ตรงเนี้ยขอบเกินไปแต่อย่างตรงเมื่อกี้ที่เราดึงได้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ อ่ามุมมันได้ตรงนี้มุมมันได้เราดึงขึ้นมาคือมันมี ระยะหนึ่งที่มันสามารถลงพื้นได้แต่ถ้าแบบอยู่ขอบอย่างเงี้ยดึงมายังไงก็ตกอ่าอันนี้ดังนั้นการใช้ skill ดึงก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับไลฟ์กิฟนะครับอืมจะใช้แบบเอ้ยดึงขอบขอบอะไรอย่างเงี้ยช่วยเพื่อนนะครับเพื่อนกันเพื่อนเอาเพื่อนดึงมาตุบดึงมาตายเหมือนเดิมนะเนี่ยสมมติดึงขอบขอบอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไม่ถึง แน่นอน
Come here, will you?
อ้าวอะไรวะเนี่ยอ่ะถึงแล้วกันอ่ะแล้วแล้วแต่แล้วกันนะลองไปคำนวณใช้กันดูครับก็เป็น skill ที่เจ๋งดีนะผมว่าผมเชื่อว่าตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่มาเปลี่ยนรูปแบบเกม Overwatch ไปเยอะแน่ๆนะครับสำหรับเอ่อ Lifeweaver นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับข้อมูลคร่าวๆของเขานะครับก็เป็นตัวที่เจ๋งมากนะครับซึ่งเข้าเซิร์ฟหลักเมื่อไหร่ไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยอีกทีซึ่งต่อขอบคุณพิศาจด้วยนะครับที่เรามาให้เรามารีวิว skill กันในวันนี้นะครับผมก็ถ้าผมพูดข้อผิดพลาดเอ่ออะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza เดี๋ยวผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ